ตัวนี้อ่าชุดแต่งช่างโรจน์เรียกว่ามันเป็นชุดแต่งนะครับรู้ไว้ก็ดีไม่รู้ได้ไหมก็ได้มั้ง <laughs> อ่ะถ้าถ้ารู้ไว้มันก็จะ คาดการได้ถูกนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเกิดจากอะไรไอ้ตรงนั้นมันเกิดจากอะไรไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่ซีเรียสหรือไม่เครียดทีหลังนะครับอันนี้ก็รวบรวมมาจากบ้านช่างโรจน์เองนะครับว่าเดินรอบบ้านแล้วเนี่ยนะครับปัญหามันมีอะไรบ้างนะทางลาดหน้าบ้านพื้นจอดรถสายเมนสายไฟเมนเข้าบ้านนะครับบ้านช่างโรจน์เนี่ยมันเป็นสายไฟเมนที่มันมุดใต้ดินที่แรกมาซื้อก็เฮ้ยมันสวยดีเว้ยลืมคิดไปดินมันทรุดทำไงวะเนี่ยมันก็ดึงดึงสายไฟลงไปด้วยวันดีคืนดีมันก็ไปขูดกับตู้ที่ไฟเข้าตัวบ้านนะครับโอ้โห spark นอนไม่หลับเลยมันช็อตมันระเบิดตึมตึมตึมนะครับสับคัดเอาท์แล้วก็ยังไม่หายนะเพราะว่าอะไรไอ้ไฟที่มันเดินมาจากเมนเนี่ยมันเดินไฟมันวิ่งเข้ามาตลอดเวลาพอมันไปสะกิดตู้มันก็ระเบิดสะกิดตู้มันก็ระเบิดสับไฟนอนเฝ้าเลยนะครับเรียกการไฟฟ้าเข้ามาดูอันตรายมากนะงั้นไปซื้อบ้านโครงการนะก็แนะนำเลยผมแนะนำเลยซื้อไฟที่มันเดินมาให้มันลุงลังลุงลังมาเนี่ยแหละถึงทุกวันนี้ไอ้ตามถนนเมนมันจะลงใต้ดินแล้วนะครับแต่พวกนั้นน่ะเขาตอกเข็มนะเขาตอกเข็มเลยนะครับแล้วก็เอาอะไรล่ะเอาท่อดักเอาท่อที่จะไว้สายไฟเนี่ยวางไว้บนฐานรากไว้บนเสาเข็มเลยนะงั้นการทรุดตัวมันจะน้อยการที่ว่าสายมันจะตึงจากการทรุดตัวเนี่ยมันก็เขาเผื่อไว้แล้วว่างั้นเถอะแต่บ้านเราบ้านเป็นโครงการบ้านโครงการเนี่ยมันไม่ได้เผื่อไงมันก็เดินมาตึงๆหรือเผื่อนิดหน่อยนะครับวันนี้คืนดีปีสองปีผ่านไปหรือห้าปีผ่านไปใครจะไปรู้ว่าเออไฟมันจะช็อตกับตู้ไฟได้นะครับท่อน้ำทิ้งอ่างล้างจานนะครับมันก็จะเกาะมากับตัวบ้านพอมันลงไปในดินดินทรุดท่อหักทีเนี้ยมันก็ตันนะครับท่อน้ำทิ้งหลังบ้านจากห้องน้ำมันก็คือดินทรุดท่อหักถังส้วมถังฝาเซปติกมันทรุดนะครับเนื่องจากดินแต่ว่าตอนเนี้ยถังเซปติกมันลอยขึ้นมาแล้วเห็นเลยว่าฝาเนี่ยมันลอยขึ้นมาเป็นคืบเลยนะครับเพราะว่าบ้านช่างโรจน์มันเป็นดินอ่อนนะครับงานนี้อันนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างแค่สักสามเรื่องนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปมันจะยาวเกินไปเรื่องทางลาดหน้าบ้านเรื่องแรกนะไอ้ที่จอดรถกับทางลาดหน้าบ้านขึ้นหน้าบ้านเราเนี่ยกับถนนโครงการเนี่ยมันเทกับดินมัน on grade หมดนะครับมันเวลามันทรุดเนี่ยมันจะทรุดไปพร้อมกันมันก็จะไม่ชันนะมันก็ตอนซื้อทีแรกมันยังไงมันจะอยู่อย่างนั้นแต่วันดีคืนดีเนี่ยมันทรุดไปแล้วเราอยากไปเสริมขึ้นอันเนี้ยก็ให้คิดไว้ในใจว่าเฮ้ยพอมันเสริมขึ้นแล้วเนี่ยถนนมันต่ำลงงั้นทางลาดหน้าบ้านมันจะชันขึ้นเป็นปกติเป็นธรรมดาเลยนะครับงั้นก็ให้ทดไว้ในใจแล้วกันเวลาเอาช่างเข้ามาทำแล้วเฮ้ยลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันต้องชันขึ้นถ้ามันชันขึ้นแล้วมันเกิดอะไรถ้าเกิดรถเราโหลดเตี้ยมันจะถูกขูดท้องรถนะครับเพราะว่าทางขึ้นหน้าบ้านเรามันจำกัดจะขึ้นเฉียงเฉียงเอียงๆไปมันจะมันเข้าไปได้นะครับลานจอดรถนะครับมันจะเกิดการทรุดตัวนะครับงั้นขอบขอบตรงเนี้ยมันเป็นฐานรากอยู่ฐานรากตัวบ้านนะการทรุดตัวเนี่ย มันทรุดตรงกลางข้างๆมันไม่ทรุดมันเดินดันมันโดนดันอยู่มันก็แตกเป็นแอ่งอะไรอย่างนี้เลยครับตรงนี้เป็นแอ่งนะตรงนี้เป็นแอ่งน้ำเลยนะตรงนี้น้ำเลยนะมันไม่เป็นน้ำหรอกมันก็น้ำมันไหลข้างนอกนะครับตรงเนี้ยมันต่ำกว่าเพื่อนนะครับตรงนี้มันก็เป็นรอยแตกอยู่เนี่ยเนี่ยรอยแตกนี่นะครับเกิดการหนุนของฐานรากตัวบ้านนะครับงั้นเวลาช่างโรจน์จะซ่อมมันใหม่เนี่ยช่างโรจน์จะต้องอย่างที่บอกคือเอาไมโครพายเข้ามาตอกเลยนะครับแล้วก็เทพื้นให้มันอยู่บนโครงสร้างทั้งหมดนะครับทำคานทำพื้นให้มันอยู่บนโครงสร้างทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาหนุนกลับไปที่เดิมงั้นตอนที่มันทรุดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไปหนุนกับฐานรากเดิมของตัวบ้านแล้วนะครับนี่อ่ะข้างๆมันก็จะทรุดอย่างนี้นะครับมันก็แตกไงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่หักเลยเนี่ยตรงนี้คือตรงนี้คือ ฐานรากของตัวบ้านนะนี่ตรงนี้ก็อุ้ยเอ๊ะไหลอีกแล้วอ่านี่นะครับตัวสีส้มนี่คือมันทรุดลงไปแล้วเป็นคืบเลยนะช่วงที่ลึกสุดตรงเนี้ยไม้บรรทัดหนึ่งเลยอ่ะประมาณสามสิบเซนเลยนะครับสายไฟนะครับสายไฟบ้านช่างโรจน์มันลงใต้ดินนะครับมันลงใต้ดินจากตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็มุดลดดินไปในนี้เข้าไปในนี้นะครับมันก็จะไปเฉียงเฉียงเข้าจากตัวบ้านมาเฉียงเฉียงนะครับเมื่อกี้เสาไฟมันอยู่ทางนี้มันมาจากทางนี้มันก็มาตามเส้นประปานี่นะครับไหลมานี่ไอ้ตรงนี้ดันพลาดไปเจอกับฐานรากบ้านอีกแล้วนะครับเพราะว่าตอนช่างไฟมาเดินเนี่ยเขาถมดินหมดแล้วไม่เห็นฐานรากนะครับดันไปพลาดมินๆเอางั้นบ้านอื่นเขาคงไม่เจออ่ะมันไม่โดนอ่ะแต่บ้านช่างโรจน์ดันไปเจอนะครับเพราะว่าตอนที่มันยังไม่ทรุดเนี่ยถ้ารู้ก่อนเราก็สามารถที่จะไปขุดออกแล้วก็สามารถดึงได้หน่อยนะครับแต่ตอนเนี้ยมันทรุดไปแล้วพอมันทรุดไปแล้วเนี่ยสายไฟมันตึงไงสายไฟมันตึงดึงไม่ได้แล้วครับสายไฟมันตึงดึงไม่ได้แล้วตอนนี้คือว่าช่างไฟที่มาเดินให้ใหม่เนี่ยเขาก็ต่อใหม่เขาก็ปล่อยสายให้มันยาวหน่อยนะครับถ้าเกิดมันดึงลงไปเนี่ยมันก็ยังมีระยะฟรีที่มันสามารถที่จะดึงลงไปได้หน่อยนะครับงั้นตอนนี้บางทีเดินเดินไปช่างเราก็พยายามเอาไปหาอะไรมางัดงัดให้มันหลุดจากฐานรากนะครับถ้าเกิดมันหลุดออกไปจากฐานรากได้เนี่ยมันก็จะมีระยะฟรีที่เวลาสายไฟที่มันจะโดนดินที่มันทรุดลงไปเนี่ยมันจะกดลงไปเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆพยายามดันๆมันออกไปนะครับชุดแต่งเรื่องต่อไปนะครับเป็นโรงช็อปงานช่างงาน ดี ไอ วาย นะอันเนี้ยก็ไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆอย่างเลยนะครับไปทำที่จอดรถไปทำโกดังทำอะไรได้นะครับแต่ว่ามันน่าสนใจคือว่าคุณพี่เนี่ยขึ้นแบบมาให้แล้วเป็นภาพตัวอย่างนะครับทาง ซ้ายมือเนี่ยนะครับใช้ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะคือว่าทำเป็นโครงไว้คร่าวๆแล้วก็มีเขิบขึ้นมานิดนึงเพื่อกันน้ำนะครับเวลาฝนตกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่างโรจน์ก็จะไปแต่งให้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ขนาดหกคูณหกสูงสามเมตรนะอันนี้หกคูณหกทำได้เลยเห็นไหมแต่ไอการทำได้ของมันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะอาจจะต่อเป็นเฟรมตัวนี้นะครับทำเป็นเหล็กกล่องสองตัวมาซ้อนกันแล้วก็มี เชื่อมพาดไว้นิดหนึ่งนะครับเราเคยเห็นไหมเราก็เคยเห็นเขากันอยู่นะครับขอบขอบนี่นะครับเราก็ตั้งต่อหม้อขึ้นมาแล้วก็เอาเสาเหล็กเนี่ยมาตั้งข้างบนนะครับเพื่อเวลาพื้นมาอยู่ข้างๆนี้เห็นไหมน้ำมันจะได้ไม่ไปโดนกับจุดต่อตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราเอา siding เนี่ยมาปิดเลื้อยลงมาข้างๆนี้นะครับมันก็จะป้องกันน้ำป้องกันฝนอยู่ได้นะครับก่อผนังขึ้นมาห้าสิบเซนกันน้ำแล้วตั้งเสาข้างบนประตูหน้าต่างอะไรใส่ไปให้ดูแบบตามในรูปของที่พี่พึกส่งมาให้ดูนะครับเนี่ยหลังคา slope ห้าองศามันก็จะดูทรงแบบนี้นะหรือว่าให้มันเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงมันแค่หกเมตรนะชุดต่อไปเป็นงานป้ายนะครับงานป้ายสูงๆงานป้ายร้านค้านี่ครับที่เอามาให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนทำกันคือใน YouTube เนี่ยแทบจะผมผมหาไม่เจอมั้งดีกว่าอาจจะอาอาจจะมีแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ ที่จะอธิบายเรื่องว่าการทำป้ายเนี่ยควรจะตั้งขาแบบไหนนะครับเราอาจจะเห็นตามห้างร้านใหญ่ๆนะ เฮ้ยทำไมมันใช้สามขาทำไมมันใช้สี่ขาขาหนึ่งเนี่ยเป็นเสาประกอบประกอบกันเป็นเอาท่อกลมเอาเหล็กท่อกลมมาประกอบเป็นสามขาเป็นสี่ขาในต้นหนึ่งนะครับก็จะบอกว่าสามขากับสี่ขาเราควรใช้แบบไหนนะครับผมเคยไปอธิบายเอาไว้กับเคยเคยเคยไปดูดีกว่าเคยเคยให้คำแนะนำนี้ดีกว่านะครับไอการที่มันเป็นสามขาเนี่ยมันเข้าด้านสองขาเนี่ย ไอขาเดียวเนี่ยมันต้องรับแรงเท่ากับสองขา พอมันเข้าด้านหนึ่งขา ไอ้สองขาเนี่ยมันก็จะแบ่งรับแรงเท่ากับด้านที่มันขาเดียวนะครับงั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดการทำโครงสร้างที่เปลืองขึ้นนะครับงั้นทำไงล่ะ ก็ทำมันสี่ขาดิมันให้หมดเรื่องหมดราวนะครับพอมันเข้าด้านสองขามันก็ช่วยกันรับสองขาเข้าด้านหน้าเข้าด้านหลังมันก็ช่วยกันรับสองขาเหมือนเดิมนะครับงั้นการทำสี่ขาเนี่ย มันจะประหยัดกว่าการทำสามขาแน่นอนนะครับแล้วมันก็วิเคราะห์แรงได้ง่ายด้วยนะครับ งั้นเวลาทำเนี่ยควรทำให้มันเป็นสี่ขานะอย่าไปทำสามขานะครับอีกเรื่องนึงอ่าชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นชุดที่มันแทรกๆอยู่ก็เลยเอาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับว่ามันจะมีเรื่องที่ว่าเอาแผ่นพื้นสำเร็จเนี่ยไปทำเป็นดาดฟ้านะครับต้องทำยังไงนะครับต้องเสริมเหล็กแบบไหนเสริมเหล็กควรจะเป็นเสริมเหล็กให้มันเต็มไปเลยไอการที่เอาแผ่นพื้นมาทำเนี่ยมันควรจะเป็นแค่ไม้แบบนะครับแล้วทำยังไงให้มันเป็นส่วนผสมที่มันใช้ไปด้วยกันเลยทีเดียวนะครับอย่าเอาไปทำที่มันเอาไปวางข้างบนแล้วก็ไปเทท็อปปิ้งเทคอนกรีตบางๆเสริมเหล็กชั้นเดียวอันนั้นไม่ได้นะในอนาคตเนี่ยมันจะแตกเอานะครับงั้นการทำแผ่นพื้นสำเร็จที่เป็นดาดฟ้าเนี่ยนะครับควรจะทำให้มันเป็นแค่ไม้แบบเฉยๆนะครับแล้วก็เสริมเหล็กพื้นให้มันเต็มงั้นอาจจะมีคนสวนกลับมาช่างโรจน์อ้าวแล้วทำทำไมล่ะมันเปลืองอ่ามันบางครั้งมันต้องทำนะถ้าเกิดว่าเราอยากได้เพดานสูงๆหรือว่าในที่แคบๆตื้นๆไม่คุ้มที่จะไปทำไม้แบบนะครับไม่คุ้มที่จะไปทำตั้งนั่งร้านนะครับเราไม่มีเวลาทำนั่งร้านให้มันนานๆนะครับคานานๆอาจจะใช้พวกนี้นะครับพอเราเทเสร็จปุ๊บสองวันเรารื้อไม้แบบได้ดีไหมล่ะอาจจะดีก็ได้นะสำหรับบางงานนะครับแต่ว่าการทำพื้นแบบนี้มันจะต้องทำพื้นข้างบนเทให้มันหนาเป็นสิบเซนเลยสิบเซนสิบสองเซนสิบห้าเซนก็แล้วแต่ในการคำนวณนะครับแล้วก็เสริมเหล็กให้มันเหมือนพื้นปกติไปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับเสาเหล็กกับเสาปูนใช้อะไรดี อ่ะก็มีอธิบายไว้นะครับบางคนสงสัยว่าเราอยากจะใช้เสาเหล็กดีไหมเราจะใช้เสาคอนกรีตดีไหมเสาปูนดีไหมนะครับมีเรื่องอธิบายเอาไว้คลิปหนึ่งเต็มๆเลยนะครับพี่ๆก็ถามเข้ามาว่าอยากได้ข้อดีข้อเสียมันยังไงนะครับทำเอาไว้จำแนกเอาไว้นะครับว่าถ้าทำเสาคอนกรีตมันจะมีเรื่องข้อดีของมันข้อเสียอะไรเปรียบเทียบกันไว้นะครับในคลิปนั้นก็อธิบายไว้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมพอสมควรนะไอ้โครงคอนกรีตกับโครงเหล็กเนี่ยถ้าโครงคอนกรีตรื้อไปแล้วเนี่ยมันจะต้องทิ้งเลยไงเราก็จะได้แค่เหล็กเส้นงั้นเวลา รื้อเนี่ยเขาจะมีผู้รับเหมาที่สำหรับรื้อซากไงพวกนี้เขาจะเอาซากไปแล้วก็คอนกรีตเขาจะไปรื้อเอาไว้ถมแล้วก็ไอ้พวกเหล็กเส้นเหล็กเสริมเนี่ยเขาจะไปชั่งน้ำหนักขายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำโครงเหล็กเนี่ยเหล็กทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไปขายเองได้นะอันนี้ก็ก็จะไม่ใช่เอาไปให้ผู้รับเหมาเขาเหมาไว้นะครับอันนี้มันข้อข้อได้เปรียบของโครงเหล็กนะครับแต่ว่าโครงเหล็กเนี่ยมันต้องทำกันไฟด้วยนะถ้าโครงมีขนาดใหญ่มีขนาดสูงมันต้องทำกันไฟด้วยมันจะเป็นกฎหมายอยู่นะครับเรื่องราคาเรื่องความเร็วเรื่องสวยเรื่องกำลังอ่ามันก็จะมีเปรียบเทียบอยู่นะครับอันนี้เหล็กเสาใส่ยังไงนะครับก็ทำไว้คลิปหนึ่งเต็มๆพอดีไปเห็นการต่อเติมอยู่อันหนึ่งเอ๋ย เพื่อนๆน่าจะ รู้พวกนี้เนี่ยพอก็เลย เก็บตัวอย่างเก็บรูปมาให้ดูนะครับการเสริมเหล็กเสาใส่เหล็กเท่าไหร่เสาควรมีขนาดเท่าไหร่เหล็กปอกควรห่างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็อธิบายไว้ในคลิปนั้นเต็มๆเลยนะเป็นค่อนข้างที่จะวิชาการพอสมควรนะครับถ้าใส่เยอะไปดีไหมบางครั้งมันก็จะไม่ดีนะถ้าเยอะเกินไปใส่เหล็กเยอะเกินไปคอนกรีตมันก็เทน้อยเสามันอาจจะเป็นรูพุนอาจจะเปราะเทไม่ดีเทมันอาจจะเป็นกลวงๆพุนๆครับถ้าใส่น้อยไปเสาอาจจะหักได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าการหักเนี่ยมันมีได้หลายรูปแบบนะครับเช่นรับน้ำหนักเยอะเกินไปใส่เหล็กปอกห่างเกินไปก็เป็นไปได้นะครับ